สวัสดีครับ ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ การเป็นไกด์หรือมัคคุเทศก์ แต่ผมชอบเรียกอาชีพ นี้ว่า ทูตวัฒนธรรม เพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยเราต้อง มีความภูมิใจในอาชีพของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาชีพขอทานอาชีพ ชาวนาอาชีพข้าราชการอาชีพนักการเมืองนะฮะทุกอาชีพนะฮะย่อมสำคัญ สำหรับ เรื่องเศรษฐกิจหรือนะฮะหรือประเทศชาตินะฮะอาชีพไกด์ก็เหมือนกันนะครับ เราได้ยินแต่ตัวเลขว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้า มาในประเทศไทยเนี่ย ปีเป็น10กว่าล้านคน12ล้านบ้าง14ล้านบ้างนะฮะ แต่ตัวเลขเนี้ย ทางการเขาอาจจะนับ ผู้โดยสารที่เข้าออกสนามบิน แต่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวมาใช้จ่ายเงิน ในประเทศไทยจริงๆอาจจะไม่ถึงนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคของ การท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยหรือหน่วยงานการท่องเที่ยวที่จะนับตัวเลขเพื่อที่จะ ได้งบนะฮะไปใช้ไปโปรโมทการท่องเที่ยวอันนั้นผมก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่าเราอาชีพหลักหน้าที่หลักของเราคือการเป็นไกด์ เป็นตัวแทนของประเทศชาติหรือที่ผมชอบเรียกตัวเองว่าทูตวัฒนธรรมนะครับ ก็นะฮะ เรามีความภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงแต่ถ้าเรา รู้จัก manage นะฮะเรื่อง รายได้เรื่องอนาคตของตัวเองเนี่ย มันก็สามารถอยู่ได้ครับก็เห็นไกด์รุ่นเก่าหลายๆคนก็มีชีวิตที่อยู่สุขสบายแต่ก็ อย่างว่าแหละก็เหมือนอาชีพทั่วๆไปถ้าท่านวางแผนบริหารการจัดการไม่ดีเนี่ยชีวิตท่านก็อาจจะจุดจบอาจจะไม่สวยก็เหมือนอาจจะหลายอาชีพนะครับ นี่ก็ขอฝากสำหรับคนที่อยากเป็นไกด์เนี่ยก็คืออันดับแรกเราอย่า มองแต่ตัวเงินและตัวเลขนะฮะอาชีพนี้ มันก็ไม่ได้ให้ทำให้ทุกคนรวยกันทุกคนนะฮะ บางคนอาจจะได้ยินได้ฟังมาว่าโอ้ไกด์รวย นะมีรายได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้นะจากคอมมิชชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยจากทิปเอ่ยอะไรเอ่ย นั่นมันก็เป็นเรื่อง บางเรื่องจริง ส่วนหนึ่งซึ่งเมื่ออดีตเนี่ย อาจจะมีเรื่องจริงอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าเข้ามาเที่ยวเขามีเงินจับจ่ายใช้สอยเยอะแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับ ก็คือว่าทางยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ น้อยลงนะซึ่งคนยุโรปเขาประหยัดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคน german คนฮอลแลนด์ ชาติที่ไม่ค่อยประหยัดคือพวกอิตาลีสเปนท่านสังเกตดูได้ชาติเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ นะฮะเพราะเขาไม่ค่อยประหยัดใช้เงินฟุ่มเฟือย อาจจะเทียบได้กับ <coughs> คนไทยก็ได้นะครับเพราะเราก็ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนุกสบายสบายเหมือนคนอเมริกันหรือคนสเปนคนอิตาลีนะฮะเราสนุกเราสบายสบายแต่ว่า พื้นฐานทางเศรษฐกิจเราไม่แข็งแกร่ง ท่ามกลางวิกฤตในยุโรปเรามองว่าทำไมประเทศ german เขาถึงอยู่ได้ เพราะว่า เขา เป็น ชาติที่ประหยัด เขาเริ่มตั้งแต่เด็กพ่อแม่สอนเขาให้รู้จักประหยัดนะฮะเขาไม่ได้เลี้ยงลูกตามใจเหมือนคนไทยเราเลี้ยงลูกแบบโอและตามใจ ผมว่านั่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะครับ ครับอันนี้เราวกต่อเรื่อง อาชีพมัคคุเทศก์นะครับ ก็เราก็สนุกสนานนะครับในการเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยมันไม่มี สูตรสำเร็จว่าการจะเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างเราต้องเรียนรู้เองเราต้องรู้ว่าเราเหมาะกับอาชีพนี้ไหมหนึ่งการเป็น entertainer นะฮะแต่แล้วแต่ว่าท่านจะทำกับชาติอะไรภาษาอะไร อย่างผมถนัดกับภาษา german จริงๆผมภาษาอังกฤษยังใช้ได้ดีภาษาเขมรผมก็ใช้ได้นะคือเขมรเสรนนะครับอาจจะพูดไม่เหมือนเขมรที่ในกัมพูชาผมเคยทำแขก ระดับ ชนชั้นสูงระดับที่มาจากเขมรซึ่งตอนนั้นคนที่มาเที่ยวเนี่ยแน่นอนไม่ใช่คนจนนะเคยทำแต่ว่าเขาก็อาจจะหัวเราะเราบ้างเรื่องภาษาเราว่าเออทำไมภาษาเขมรเนี่ย บ้านเราพูดเหมือนเขานะฮะคือเราคนแถวสุรินทร์เราเรียก กลุ่มก้อนตัวเองว่า เขมรลือคือเขมรสูง เขมรที่อยู่ฝั่งโน้นฝั่งประเทศกัมพูชาเขาเรียกว่าเขมรกรอมเขมรต่ำนะฮะ ซึ่งถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวเขมรมาผมก็ยินดีทำนะฮะแต่ผมถนัดที่สุดตอนนี้คือกับชาว german เรารู้ นิสัยใจคอ german นะฮะ บางทีผม <laughs> พูดเล่นกับตัวเองว่าอาจจะรู้ดีมากกว่า ผมรู้จักคนไทยหลายๆคนด้วยซ้ำไปนะฮะว่าคน german ชอบอะไรนะฮะคิดอะไรชอบอะไรอ้าวเรามาว่ากันต่อ นะฮะงานหลักๆของผมนะฮะที่ทำตอนนี้คือเราก็ใช้เวลาสัก 2-3 ปี ให้คนจัดงานนะฮะ พิสูจน์ ให้เห็นว่าเราเป็นไกด์ที่มีคุณภาพนะครับ เขาก็เริ่มปล่อยงานปล่อยแขกให้มากขึ้นเรื่อยๆคือจากกรุ๊ปเล็กๆเป็นกรุ๊ปใหญ่ตอนนี้ผมทำได้เหมือนไกด์ทั่วไปไกด์ที่จบนอก german มา 10-20 ปี นะฮะผมก็ภาษาอาจจะไม่เป๊ะๆเท่าคนที่เรียนเอกมาจบนอกมาแต่ฝรั่งจะถามบ่อยว่า Wo haben Sie so gut Deutsch gelernt? ผมก็บอกผมก็ไม่ได้เรียนที่ไหนครับผมก็เรียนเองฝึกเองโอ้เขางงเลยครับ ว่าเป็นไปได้ยังไงภาษา german มันยากนะผมบอกแน่นอนถ้าเรามีความ สนใจทุกคนเรียนได้เหมือนคน german หรือต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาก็พูด german กันชัดแจ๋วกันหลายคน คือทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนเช่นเดียวกันตอนนี้ผมก็ มาใช้วิธีเดียวกันกับลูกนะครับ เพราะว่าหนึ่งลูกสามารถฝึกกับเราได้ทุกวันนะฮะแม่เขาจบ การท่องเที่ยวการโรงแรมมาเนี่ยก็ ภาษาอังกฤษก็แจ๋วนะฮะผมก็เองก็ไม่บอกว่าแจ๋ว perfect หรอกแต่ก็ พูดสำเนียงชัดเจนรอเรือลอลิงชัดนะครับ นะก็สอนให้ลูกตอนนี้ลูกสาว3 ขวบก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีทีเดียวนะครับ โดยที่เราประหยัดเงินมหาศาลเลยไม่ต้องให้ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่จะต้องเสียเงินปีหนึ่งเป็นแสนแสน เราเสียหลักหมื่นค่าเทอมโรงเรียนเอกชนเล็กๆนะครับแต่เราก็ ต้อง ให้เวลาหน่อยนะฮะสอนลูกฝึก practice every day นะตื่นเช้ามาก็ good morning how are you นะเราก็คุยกับลูกไปให้เขาซึมซับตั้งแต่เด็กนะครับตอนนี้เขาก็ฟังได้เยอะพูดอาจจะไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะฮะ3 ขวบแต่4-5 ขวบไปผมว่า อันนี้จะเป็นโมเดลที่เรา พร้อมที่จะเปิดประตูรับนะฮะการเป็นสมาชิกอาเซียนนะฮะอีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยซึ่งคนไทยทุกคนไม่ว่าจะคนชนบทหรือในกรุงเทพเนี่ย ควรจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับซึ่งผมว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้เร็วนะครับหนึ่งเรียนรู้จากเทคโนโลยีนะฮะจาก อินเทอร์เน็ตจาก นะฮะหลายๆสื่อเนี่ยเด็กๆเรียนได้นะฮะแต่พ่อแม่ต้องสนใจหน่อยนะฮะ เรามาว่ากันต่อเรื่องอาชีพไกด์ ก็หลักๆเนี่ยเราขึ้นเหนือประมาณเดือนละ2 รอบแล้วแต่บริษัทนะฮะบริษัทกลางเล็กใหญ่ถ้าบริษัทใหญ่เราอาจจะความถี่น้อยลงเพราะว่าเรานานๆขึ้นทีเรามีกรุ๊ปขึ้นแขก20-30 คนเนี่ยอาจจะขึ้นเดือนละครั้งนะฮะสมัยก่อนประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งก็มีตอนนี้เรามีคนมีไกด์เยอะขึ้นอย่างบริษัทที่ผมทำเนี่ยมีไกด์ทำทัวร์ประมาณ40 คนนะฮะตั้งแต่คนหนุ่มสาวยันคนแก่ไกด์แก่คือไกด์แก่คืออายุ 40-50 ปี 60 ปีแต่ผมนี่ไม่รู้ว่าอยู่ จำพวกไหนนะฮะอาจจะกลางๆก็ได้นะฮะเพราะเราก็ นะฮะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ ครับก็ อาจจะมีขึ้น private บ้างอะไรบ้างแล้วแต่โปรแกรมนะฮะคือมีโปรแกรมหลัก นะฮะนอกนั้นแขกจะจองมาโปรแกรมที่เขาเลือกเองก็มีครับ ก็ไม่ยากนะฮะถ้าท่านอยากเป็นไกด์ก็ สามารถผมยินดีที่จะ สอนรุ่นน้องว่าการเป็นไกด์ที่ดีเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรเหมือนที่ผมเอ่ยตั้งแต่แรกนะฮะ แล้วก็ การจะ entertain แขกยังไงคือทำกับชาว german เนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง คือต้องไม่ใช่น้ำนะฮะต้องเนื้อเนื้อหน่อยน้ำก็คือกับชาวเอเชียเนี่ยเช่นคนจีน นะเราน้ำหน่อยพูดน้ำเยอะๆหน่อยคือประวัติศาสตร์อะไรไม่ต้องมากนะไกด์พูดโม้ พูดอะไรเก่งร้องรำทำเพลงเก่งอะไรเก่งเนี่ยนะสำหรับ คนเอเชียเราทำได้แต่คน german เนี่ยคุณต้องมีความรู้แน่นเรื่องประวัติศาสตร์ ทำทัวร์เนี่ยเริ่มเลยตั้งแต่ อดีตถึงปัจจุบัน นะแล้วเขาก็อยากรู้นะเรื่องวิถีชีวิตการเป็นอยู่ยังไงซึ่งข้อได้เปรียบของผู้ผมที่เคยบวชเณรมาเนี่ย พอยังเดี๋ยวค่อยดูต่อ